สวัสดีครับวันนี้ผมพามาดูทุเรียนอายุ 11 เดือนนะครับ มาตรวจดูตอนเช้าว่ามีแมลงรบกวนกัดกินใบหรือเปล่าแล้วก็ให้เช็คที่โคนต้นด้วยว่ามี มดคันไฟมาทำรัง หรือไม่นะครับเพราะว่าพวกนี้สามารถทำให้ต้นทุเรียนเขาเติบโต ได้ช้าลงเนื่องจากมีการทำลายรากนะครับ ต้นนี้ตรวจดูแล้วก็มีการเข้าทำลายของน่าจะเป็นเพี้ยนะครับมีใบงอออกด้านหลังแต่ถือว่าน้อยก็ไม่เป็นไรปล่อยผ่านได้นะครับ ส่วนต้นที่ 26 มีการแตกใบอ่อนขึ้นมาเยอะ ที่โคนก็ ไม่มี แมลงรบกวน ต้นนี้มีเหรอครับ
นิดหน่อย
ถ้าเจอก็จะใส่สตาร์เกิลจีนะครับ นี่ฮะ ต้น 27 โดนกวนมีหนอนด้วยครับนี่2 ตัว ต้นนี้เจอหนอนไป2 ตัวนะครับ เนี่ยครับ ช่วงนี้จะลบมันจะกวนหน่อยเพราะว่าใบอ่อนเขาออกเยอะ พวกหนอนจะชอบกัดกินใบที่เป็นใบอ่อนนะครับ ต้นนี้ด้วยครับ นิดเดียวครับ หลายๆครั้งท่านอาจารย์เขาได้บอกไว้นะครับสำหรับการทำ สวนต่างๆคนที่จะชนะ การแข่งขันได้ ของหลายๆสวนก็คือคนที่สามารถ ดูแลสวนของตัวเองด้วยความละเอียด และก็รอบคอบนะครับ คน พวกนี้ก็จะสามารถทำ ผลผลิตออกมาได้การทำข้อมูลของแต่ละต้นโดยที่เราติดเบอร์ก็จะมีส่วนสำคัญนะครับ เพราะว่าเราจะได้รู้ว่าปัญหาของใบทุเรียนของแต่ละต้น เขาขาดสารอาหารอะไรมีอะไรมารบกวนเขา เราแก้ปัญหาได้แล้วเราก็จดบันทึกไว้ เพื่อเอาไว้ดูย้อนหลังได้นะครับ บางที อะไรที่เราให้มากเกินไป มันก็จะเป็นอันตรายต่อ ต้นทุเรียนนะครับ หรือบางต้นที่เราให้อะไรเขาน้อยเกินไปทำให้เขาขาด ก็จะส่งผลในการ ทำให้การเจริญเติบโตของเขานั้น ไม่สมบูรณ์และก็แข็งแรงนะครับ ซึ่งเคล็ดลับของ แต่ละสวนนั้นก็จะแตกต่างกันออกไป ส่วนของสวนของเราก็จะตรวจเช็ค ต้นทุเรียนโดยการดูจากภาพรวมของแต่ละต้นเป็นหลัก เช่นอย่างต้นนี้นะครับ ผมมองว่า ชุดใบของรอบที่แล้วที่ออกมาเขาขาดสังกะสี แต่ไม่ได้ขาดไนโตรเจน ซึ่งการ ที่เขาได้ไนโตรเจนเยอะมาแล้วเนี่ยส่งผลให้เขาแตกยอดออกมาเยอะนะครับ แต่ดูจากใบที่ก่อนหน้านี้เขาจะขาดสังกะสี ซึ่งจุลธาตุรวมเหล่านี้จะทำให้ใบของเขาเล็กลง ดังนั้นนี่วิธีในการแก้เขาก็คือเรา จำเป็นที่จะต้องใส่จุลธาตุรวม แล้วก็ธาตุรองให้เขาเพื่อให้ใบของเขาออกมาได้สมบูรณ์มากกว่าเดิม เดี๋ยวรอดูชุดใบ ชุดนี้หลังจากนี้เป็นต้นไปนะครับ ใบเขาจะใหญ่มากขึ้น ต้นนี้เป็นต้นที่เราปลูกเสริมขึ้นมาต้นที่ 49 สังเกตว่าใบที่ออกมาจะใหญ่ขึ้น ซึ่งเขาได้รับจุลธาตุ ในช่วงที่เป็นใบ ปลีออกมานะครับ พอเขาเป็นใบเพออกมาเขาก็จะใหญ่ขึ้น ต้นนี้ค่อนข้างสมบูรณ์นะครับ สังเกตที่ใบของเขาจะเขียวเข้มอย่างต้นนี้สมบูรณ์ครับ ยอดนี้เป็นยอดที่ผมใส่จุลธาตุรวมทัน ใบเขาจะออกมาใหญ่ ตอนนี้ก็เริ่มแตกปีมาอีกแล้ว ทั้งที่ใบเพที่เพิ่งออกมายังไม่ได้เป็นติดแก่เลยนะครับ นะ คือโดยระบบของผมก็คือจะเป็นทำ แบบ RRE ซึ่งจุลินทรีย์ที่เขาอยู่บนผิวดินเนี่ยเขาจะย่อยอินทรีย์วัตถุที่ผมใส่เข้าไป ซึ่งอินทรีย์วัตถุมี ส่วนประกอบสำคัญในการสร้างคาร์บอนเพื่อแปลงเป็นน้ำตาลเลี้ยงจุลินทรีย์นะครับ จุลธาตุหรือสารอาหารที่ใส่เข้าไปเขาก็จะย่อยสลายได้ดี แล้วก็จะถูกอินทรีย์วัตถุที่เป็นประจุลบเนี่ย ในการตรึงไนโตรเจน ตรึง ฟอสฟอรัส และก็ โพแทสเซียมไว้ รวมไปถึงจุลธาตุอื่นๆนะครับ เขาก็จะปลดปล่อยให้กับต้นทุเรียนได้ตลอดเวลา เมื่อต้นทุเรียนต้องการเมื่อไหร่เขาก็จะดูดออกไปสร้าง ลำต้นและก็ใบนะครับ สังเกตว่าที่สวนจะขนอินทรีย์วัตถุเขาเยอะมาก แต่ผ่านไปแค่ 2-3 เดือนก็ย่อยจนเกือบหมดละ ก็คือจุลินทรีย์ที่เราได้ปล่อยไว้ในระบบเนี่ย ค่อนข้างจะเยอะ ก็จะทำให้เขาย่อยสลายได้เร็วขึ้น สวนของเราจะ ดูแล้วรกๆหน่อยนะครับ แต่เหตุผลก็คือ การหาอินทรีย์วัตถุเข้าที่สวนของเราเนี่ย จะต้องมีการขนเข้ามา ดังนั้น มันทำให้เรามีงานมากขึ้น ก็เลยตัดสินใจว่าการปล่อยหญ้าพวกนี้ไว้ เราจะ ทำการตัด แล้วก็เอามาโยนใส่ในกอง หรือเป็นการคลุมดินนั่นเองครับ อันนี้โดนแมลงกวน คือต้นที่อยู่ริมสระ พวกนี้นะครับจะมีแมลงมากัดกิน ใบค่อนข้างพอสมควรแต่ก็ไม่เป็นไรครับ ถือว่าพอรับได้ ตรงนี้ก็คือจะติดคลองแล้วก็ติดนา แมลงอาจจะมาจากด้านข้างอพยพเข้ามาที่สวน สังเกตได้ว่าต้นทองหลางที่เรา ปลูกไว้จะมีแมลงมากัดกินใบ เนี่ยฮะอันนี้เพี้ยลงใบหงิกอย่างเงี้ยนะฮะ แล้วก็แมงกัดกินใบ อย่างน้อยทองหลางก็เป็นบังเกอร์ชั้นแรกให้เรา เขามากิน ทองหลางก่อน เขาอิ่มเขาก็จะไม่เข้ามากินใบทุเรียน มากนะครับ แต่ถ้าเกิดเยอะมากเกินเราก็จะต้องใช้เคมีในการฉีดเพื่อรักษาใบไว้